ดวงเดือนมิถุนายนราศีกุม การงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จสมหวัง ราบรื่นหากคุณติดต่อการค้ากับคนต่างชาติ หรือทำธุรกิจกับคนต่างแดน ในเดือนนี้ผลที่ได้รับเป็นที่น่าพึงพอใจ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นในหน้าที่ใหม่ในบางกรณีอาจจะได้งานใหม่ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินตกเบิก เงินค่าล่วงเวลาค่านายหน้า ค่าโซหุยเป็นเดือนที่การเงินคล่องมือมาก คนมีคู่ทางด้านความรักในเดือนนี้อาจจะต้องห่างไกลกันสักระยะหนึ่ง หากไม่เป็นด้วยเรื่องของหน้าที่การงาน ก็จะเป็นเพราะว่าความรู้สึกสับสนในใจที่มีค่อนข้างสูง จะทำให้คุณอยากจะห่างจากคนรักสักพัก และใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อตั้งสติค้นหาตัวตนที่แท้จริง และใจที่ต้องการอะไรแน่ คนโสดสำหรับคนโสดจะมีมิตรต่างเพศมาใกล้ชิดสนิทสนม มีกิจกรรมร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ครอบครัวเป็นเดือนที่มีความอิ่มเอิบอุดมสมบูรณ์มีความกลมเกลียวกันเป็นอย่างดี ในครอบครัวสมาชิกทุกคนมาพร้อมหน้ากัน คุณจะอ้วนขึ้นในเดือนนี้ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี